ສະບາຍດີເນາະ ເຮົາເຈີກັບ
สวัสดี
ທີມງານເຮົາຄືເກົ່າເນາະ ລູກເຂີຍໃສມອງຫາເລາະສວນນ້ຳທາງຫຼັງເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ຊິດິນ ດິນເບິດທຸกอย่างเลยนะ ที่มันมีให้ดิน ดินมาเทือที่สองกับกูด แต่เฮามาหลายเทือแล้ว
Okay.
แต่ว่าพากันมาเทือที่สอง ตากล้องย่างดีได้ก็ตำทางเลยนี่เนาะ เฮากำลังสีย่างเข้าไปในนะ พอไปในเขาจังสีถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าประตูทางขอทางผ่านยัง
นี่ก็จะเป็นบ่อนสไลด์เนาะ
นี่มอนสไลเดอร์ดินเนาะมันโมเมนเนาะ
สไลด์
เขาจะไปว่ากันอยู่พุ่นเนาะ อยู่ในไป ดินน้ำกันอยู่ใน
นี่กำลังเช็ดอ่างแต่ว่ามันปล่อยน้ำใส่
นี่แม่นอากูกำลังสิเลี้ยงป่า โอ้ยบอกไปเลยนะ
ต้องเก็บตังค์
นี่คิวรถก็เห็นเดี่ยวไม่นี่อยู่อยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เวลาเมย์รถเมย์มันเขาคิว
งามเว้ย แสงงามเว้ย
จะหน่อยเนาะเฮาจังสิ ถ่ายข้างในเบิ่งเฮาสิ อัดตัดไปตอนตอนอยู่ในเลยให้เบิ่งได้เลยเนาะ นอกกูมี เอฟ ซี หน่อยมาถ่ายหูปน้ำเนาะเฮาเดินทางเขามาหอดนี่แหล้วเนาะ เห็นว่า เอฟ ซี หน่อยของกูด ตัวน้อยๆเองเนาะมี อ้าวมีจางแอปแบลอีก เห็นเนาะภาพบรรยากาศทางลานเนาะคนหลายอีดีมาหลินอยู่สวนน้ำนี่ จะน้อยเขาจะเอาโกโปรน้ำหมอแหวยังเนาะมาถ่ายให้เบิ่งเลยก็สิขึ้นไปกับหมอกูดสองคนเนาะ ลองน้ำกัน
ตัวนั้นคักตัวเก้าคักก่อน
ฮะ
ตัวเก้าลินคักก่อน
ตัวเก่าเขาเหรอตัวไรตัวผุ่นวะ
นี่เลย
ตัวนี้เนาะตัวนี้นี่โมใหญ่ไม่หรอกใหญ่แต่เนาะเขาเมื่อยเมื่อยฮอตแลนด์ขึ้นแลนด์ลง
อุ้ย โอ้ยนี่ป่วยเสีย
ฮะ บ่ไหวเสียงหยัง
มามา
โอ้คือมาเนี่ยสีสู้ไม่เบิ่งคือ เพราะว่ากองเขาก็แจงมาได้เนาะนี่คือ ว้า จะได้เห็นคือ ฮะ
ไอ้ลิสแกโอ้ยเห็นแล้วหอยแห้วอยู่ข้างในมึง
นี่เลย ไป
หอยแห้วอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในผมเหรอ
นี่แกเสืออยู่ เอ้ยบักโซ เอ้ย
ว้าย นี่เนาะคือเนาะ นี่หมอเจมลงมาแล้วมาเลย
Okay.
จะได้คุณเจม เป็นจะได้
ตาแดง
ตาแดงม้วนบ่ ตัวนี้เกียม จะมาถ่าแหวมากก็เนาะเขาจังสีหนึ่งบัตรหนึ่งเนาะ
เอามาดิปะ
พี่เฮา ไรสิเยี่ยมเขาคุณเนาะทางคุณคุณเล็กหน่อยเต็มมายาอะไรอยู่ไปกือ กูจะไปถ่ายเครื่องก่อนบ่
มึงจะอาบปะ บ่บ่
ฮะสิถ่ายเครื่องบ่รู้จะไรเนี่ย
ไม่เอา
บ่อาบ่เรียน เป็นจะไรคนร้าย คนร้ายที่เขาจะไปหลินก็พวกนี้เนาะเอาดีกว่า <laughs> ไปไปสิคือไปเทิงไปสามกูสามคนบ่พอเนี่ยเพิ่น
โย่
ไปวะน้อยน้อย น้อย ไปไปเรียน ไปเรียนหาตุ๊กติ๊กมาก็นอกข้าวหนึ่ง จะน้อยเนาะจังสี ทายให้เบิ่งอีกถ่ายหน่อยกินทุกพีรีนบ่หน่อย ถือส่งสปอร์มาอยู่บ่ เออจะ ฮะ
อะไรก็
จะถือส่งสปอร์มาอยู่บ่
บ่เลย
บ่ถือมา โอ้เขาบ่มีสบ็อกเซอร์บ่จัก ແລ້ວມາຖືສົ່ງສະປໍມາ
ເດ້ສົ່ງມັນໄປທີ່ຕົງນີ້
ເອີ
ຕົວນຸ່ງເລີຍກໍໄດ້
ຈະໜ້ອຍເນາະຍັງຫາส่งนุ่งเลยนุ่งเลยไปไปหาคนหลินอยู่หลินน้ำกันนี่
ขึ้นเทิงว่า
ผู้ซื้อมาเล็กหน่อยไล่เนาะมาหุ่มเนาะ เอฟ ซี แบกคือหลายขนาดเว้ยหลายขนาดโอ้เพลงหมอทางทางก็เปิดลิขสิทธิ์อีเนาะ เยี่ยมเนาะ
พี่นุ่งเห็นยัง
นี่เด้ไปเลยโหลดเป็นอีสาน
เอาไป
ลินได้มาหอแหละลินได้เจ้าน้อยที่ขึ้นไปเทิงตัวน่ะตัวเคยลิน
แม่ว่าอ่องหูบอ
นะตัวนั้นเขาไม่ได้เปิดมาตัวใหญ่
โอ้ย
เจ้าน้อยเนาะเขาสิลงลินน้ำเพราะว่าสมาชิกเล็กหน่อยหุ่มไรคืนเจ้าน้อยเขาจะสิลงไปลินไหมก็จะเปิดคืนไม่อีกเทื่อนึงเนาะคืนตัวนั้นเนาะมีแต่ว่าตอนเขาเปิดเขาจะไปยางไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเขาจะตัดเป็นล็อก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 มาดินสวนน้ำปีนี้นี่โคตรร้ายเนาะสุดนี้เนาะคนร้ายเด็กหน่อยหุ่มร้ายดีหุ่มบิ๊กไงเนาะเป็นหุ่มเฮาคนเขากำลังนางมาถ่ายเกียมเขาจะเปิดคือข้างล่างเนาะ
ไปไปเรียนต่อ
ทีมงานนี่เกียมหมอนี่บ่ขึ้นตลอดหรอกบ่ขึ้นน้ำเขาหรอกมานี่
กินแล้วน้ำ
เต็ดกล่องก็ข้าวหนึ่งเอา
กินแล้วน้ำมา
โอ้ทีเจม
ตีโดย
กินอาแฮมบ่เนี่ยอาแฮม
อะไรครับ
ของพ่อมดพ่อมกไปเลยสนิทเนาะ
แม่คนหายไงเพราะในห้องดู
ใจเจ้าหล่อเลยปั๊ม
เฮ้ยขึ้นเลย
มันเลยขึ้นเอาไปหอได้
หาหมูหาไปกึกับค่าไทยหู
โอ้
ช่วยหมักเจมกับ
ไปไปเฮาสิขึ้นไปนะเฮาสองคนไปถามหมอหน่อยเกตูพีไปถ่ายเครื่องไป
น้ำอะไรวะหรอ
ไปมาหน่อยเนาะขึ้นมาเฮ้ย
ที่กาเหรอ
มีหน้าที่คือเป่าเจ้า <laughs> แต่ก็ยังห้องจะถ่ายเองโอ้ลิขสิทธิ์ขนาดด้วยเพลงมอมจะไม่ลบออกนะทำไมมันติดกูจะลบมันทิมยังถ่ายอยู่ทีมงานนั่งขานั้นอยู่
ไปไป
ขาทีมือตะดูไปหานะมันตีมันขี่หัน
ไป
มันคือมันมีตัวยางห่วงยางเข้ามันคือเบิดแหละ
เอ้าได้สะ
ของเขาของเขาเขาหาก่อนจะคืนน้ำข่อยวะมือจะผูดได้ลงมา
บ่ไปขี่รถมันบ่มีห่วงยางดิมันไปไป
หาห่วงยางดิ
ไปขี่รถมันบ่มีห่วงยางดิ
กูได้เอาไอ้โซ่ขึ้นกันได้จ่าย
ไปโซ่ไป
ใจบุฟเฟ่ยัง
แค่มึงเอาไอ้โซ่ลงน้ำได้
ขืน
ไปบ่เอาบ่เอาบ่
ไปเถอะไอ้โซ่
คนละขาหามัน
บุฟเฟ่บ่ไอ้โซ่ลงไปย่างลงไปย่างน้ำให้นี่
รู้หัวบ่ไปย่างลองน้ำนี่จะว่า เอฟ ซี ยังหลายอยู่
ไปตูดแหละ
จะน้อยเกี่ยมคืน
โอ้อยู่
พวกนี้ดีนี่ละคุ้มค่าเว้ยยังได้เข้ามาได้คืนเว้ยวิ่งขึ้นไปหรอวะไปขึ้น
ขึ้นตัวนี้ไป
ไปไปขึ้นไปดิก็กลวยไป
ไปไปไป
ไปเนาะ
ไปไป
พวกนี้บ่ไปวะหน่อยไทยที่ส่งนุ่งสลิปแกะออกอยู่นี่โลนะนี่เอาผ้าแพร่ขอตุ่มก่อนไป
ไป ชูงแพ้เลยโอ้
อันนี้มาแพ้ขาวๆนี่เอามาแพ้ตุ่มเลยกับนุ่งแก่เลยไปที่ผ้าขึ้นไปไปไปลินไปมือไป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 ลินไป
ขึ้นตู้ไป
โอเค ไปก่อนได้หน่อยหันมาแพ้ขาวหน่อยหน่อยตุ่ม
ขึ้นขึ้นตู้ไปขึ้นตู้ไป
เข้าไปหาหน่อยมากกว่าตี้
แข่งอะไรสี่สี่
ไปที่ไปที่อะไรไกลกันไป เขาโมเมียนน่ะเด้ ไปหาห่วงยางค่ะ ห่วงยางเขามีอยู่บ่ล่ะ จะน้อยเนาะจังสีขึ้น ถ้าอยู่เทิงมีเขาก็จังขึ้นนอนตัวนั้นเนาะ อย่าแต่มันโมมีตี้ ดูโมมีก็ดินตัวนี้เอา เนาะทีมงานเขาเนาะเตรียมขึ้นไปด่ะตากันเด้โอ้ยเมื่อยนะเว้ยโมไหวโทรเว้ยโอ้ยพวกนี้แห้งไร โมไหวนะเว้ย เนาะจะไปตัดขึ้นอีกตอนบาทหนึ่งอยู่เทิงเนาะ
ตั้มไหนมันตั้มไหน
เอาโลดเอาโลด
แกนวะแกนวะ
อ๋อขี่ทางกลางเอาเด้อ
โอ้ยจับ
มันบ่มื่นน่ะ
จะน้อยเนาะเจ้าจังสีนี่
เอาหน้าลงไหนวะ
เอาไหน
บ่ได้
หน้าหน้าไว้ที่ยา
โอ้ ลงลงธรรมดา
เอาลงธรรมดาอย่าให้ไหวนะเงื่อนกดขึ้นทั้งฝ่า เยอะสิ
มันบ่ลงเลยมันก็บ่เปียกบ้าบ่
ไปไปสีลงไปก่อนไปลงกดขาลงมา
ลงตามก่อนอ่ะ
ไปไปไปสองคนเดี๋ยวลงก่อนไปไปไป
เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวก่อนเลย
เออ
หยุดก่อนหยุดก่อน
ขี่จะได้มึงมีห่วง
จับมันยังไงนี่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 จับวอดจับมันนี่เลยจะแกล้งลงไป
ไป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 
นับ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 
ไปแล้วนะอู้ ไปก่อนเลยอ่ะที่เจ็บไปว่าลงวะ ขี่ได้มึงมีห่วงอย่างลงข้างหน่อย
ลงไปก่อน
ไป ไปก็ไปว่ากวด อากวดนะ ไปดิ ไปไปไป เดี๋ยวเขายังขาครับกูจีเนาะ
เราต้องอยู่มาแล้ว
เดี๋ยวถ้ามันมีก็ขึ้นมาไป เอาเด้อ จะหน่อยเนาะโอ้ยกูไปปะ โอ้ ไป โอ้โหมาหอดไว้ก่อนเนาะ โอ้โดนลงอยู่ฮะ โอ้ยดีเลยไว้เดี๋ยวไว้ล้างลงเองไว้
มือเด้อมือเด้อ แสนแสนแสน
จะหน่อยเนาะ ขึ้นไปเทิงต่อ
เอาไว้เอาไว้
ไปดิไป
ไปตัดสินไหม
เอาเนาะ หมดแล้วเว้ยเสียเปรียบแล้วเว้ยแน่เลย เอาเด้อ เอาอีกทางเองเด้อ ไปแล้ว โอ้ตัดจูดออกนะไม่ไร
โอเค
อาจารย์
ไปตรงไหน
ตัดมาทำจรวด
ไปตรงไหน
ฮะ
ไปตรงไหน
เออจะมาไปดูสุด
บ่มีติ้งว่า
เขาหน้าไม่มีไปเลย บ่เห็นแหละโกงจริงๆ เฮาสิฝากที่เจมถือโกโปรให้เนาะ เอา
โอเค
เขาจะมือลงไปทา
ตัวดิ
มีมาหาเจ้าของเด้เออ
เด้อเด้อสอง
ไปเลย มาแต่แล้ว ไปเลยไปเลย บ่คักเอ้ยบ่แห้ง ไปเลย
มันบ่ไหวบ่พอทายเลย
บ่ไหววะนี่เอาเอาเอาไอ้นึงเขาข้างหน้านึงจังลง
ไปบ่ไหวอยากไหวออกมาที่ผ้าไหว จะน้อยเนาะสิขี่มารอบใหม่
มันบ่ไหววะ
มาว่าสิขี่นี่นะคนนัก เอา
คนลงไม่ไหวคนลง เดี๋ยวเดี๋ยวจับ
โอ้
บ่ไหวจ้อยบ่ บ่ดูตามคนเรา
แล้วเหรียญน้ำปลา โอ้ยเขาโค้งโค้งร้อยสาม ไปหาหลินต้นนั้นปะ ถือไป มาเดี๋ยวทีมงานเฮา เอ้ยแพ้ชนะเนาะ เจ็บกินน้ำ เจ็บกินน้ำ หอมยืมเลยที่หามบาทหนึ่งหาม
โอ้สิไป
แฮ่
เอาผู้สาวลงไป
หายืมของเด็กหน่อยก็ไม่ได้ยินครับ
ตัวเจ็บ
เกิน
ยังถ่าคิวยังถ่าคิว
ฮะ ยกหน้าขึ้น ยันบ่
บอกว่ายันกัน
มันมันเบิดแล้วว่าอยู่เทิงอ่ะ ตัวนี้
ยกหน้าขึ้นบ่
เบรกเขากันนี่
โอ้นี่นี่
โอ้ถ่าเลยด้วยจักอันด้วยเขาสิดินน้ำจักอันหนึ่งเนาะยังถ่าอยู่เนาะ
อันนี้โหดเกิน
ผู้สาวลงมาเว้ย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 
ผู้สาวผู้สาวรอรอรอผู้สาวผู้สาว โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้
อย่างวะ
ยังสิดินต่อว่าสาว
สาวสาว
ขอยืมในจักข้าวหนึ่ง ยืมดินได้ละอัน
ไกลเลยว่ะ
หาไทยมาหมกกูนอกจิบขึ้นมาเนี่ย จำของมันเว้ยหน่อยๆใช่อยู่ มาไกลไว้มอหน่อยๆนี่ โอ้ <laughs> แล้วมีเบรกแล้วมีเบรก เมื่อยเลยเว้ย
เมื่อยขึ้น
เมื่อยขึ้นเลย ยังกูเนาะกูเจ๊กทูท่านลงมาเนาะ พอมือมามือหนึ่งเมื่อยไรบ่ไหว เมื่อยน้ำขึ้น มันสูงเลยวัวกันไดสามสัตว์สี่สัตว์
โอ้สัตว์ที่ตายเป็นตายคือสิโดน
โอ้เมื่อยเมื่อย มันเมื่อยไรกว่าอยากมืออยู่หรอไหมแต่มีลิฟต์นี่สิขึ้นได้อยู่ กับผู้สาวเนาะทาเบิงเนาะผู้สาวอยู่หุ่นอีกผู้สาวอยู่อีกโอ้ยผู้สาวร้ายไปพวกนี่ มาเนาะบิ๊กใหญ่มากเลย โอ้ บิ๊กใหญ่มากเลย โอ้ บ่ไกลเว้ยบ่ได้ไกลบ่ได้ไกล
ย่านเว้ย ขึ้นหนา
โอ้ระยะเนาะ
โอ้เดี๋ยวกูไม่ใช่เลย
ยังท่านลงมา
กูไม่ทันลงมาวันนี้ ค่ะถ้ากูนะท่านผู้ชม
ถ้า
โอ้ต้องหันสิบหก
วัววัวใส่หม้อก็มาสาเลยวะ
พูดโอ้ยซาแท้
โอ้ไม่ได้หรอก
ตัวซานะใกล้เลย แค่อันหนึ่งนั้นอยู่ก็บินเลยเห็นมั้ย
<laughs> ปลาอันนั้นจะปิววิ่ง เริ่มทางขึ้นมาโอ้ถึงถึงถึงน้องสองน้องสาวเวิร์ดเว้ย
เขาโดดเด้อเนาะ
น้องว่าครั้งแรกเนาะน้องเพื่อว่าครั้งแรก นำทีมงานบ่าวใส่หมองเนาะ พูดเนาะหัวคุณขึ้นเป็นเลียนคิ้วก็ขึ้นไปเบิร์ดอ่ะ สี่หมื่นแข่งกันสุดนี้ขึ้นมาครบทีมเลยบุมีแต่โซพนาเนาะ มี บิ๊กป๊อป แล้วก็ เจมยูโน่แล้วก็กูดแล้วก็บิ๊กไง แล้วก็แห้วแล้วก็โซ่เนาะ พวกทีมงานเฮาเองเนี่ยขึ้นมาเบิดเดี๋ยวถือมา หมื่น วางแล้วแห้ว ย่างจนจำเลยหมื่นจนจำเลย เฮ้ยตอนนี้เมื่อย แล้วนี่สิเจอกันอยู่เทิงอีกนี่ขึ้นไปเทิงเลยนี่ หัวเขื่อนเออตัวเขื่อน ตัวนี้เนาะเขาว่าสิเปิดเขาต้องเปิดเนาะ ตัวคืนน้ำคืนน้ำ
เปิดเขาเปิดจนเศร้าแล้ว
เขาเศร้าว่ะโอ้เสียดายผ่านน้อยหนึ่ง
ภาษา
เมื่อยเมื่อย คลิปก่อนเท่ากับขึ้นมาแบบนี้แต่เมื่อยเมื่อยสุนีก็เมื่อยก็เอาอีก เนาะขึ้นมานี่เห็นวิว สูงสูงอยู่นี่
ไปเป็นทีมเลย ไปเป็นทีมเลยไปเป็นทีมเลย อ้าวไปเป็นทีมเลย
เป็นทีมเหรอ
ออกกันเลยเป็นลงกันนะทีมเลยทีมเลย
เมื่อยเว้ย
ให้มันห่อเลยย่อขึ้นย่อขึ้นนิดไอ้นี่แขนขึ้นสุด
เอาสิมือเป็นทีมเนาะ
ย่อขึ้นเออนี่เลย เออ
ไปมือเป็นทีมกับมือไป
มามา
ตัวซุดไว้โยวะตัวซุด
ทีมทีมเลย
มันคือมินแหละ
เดี๋ยวไปพร้อมเดี๋ยว
ตัวซุดมันคือมินแหละ
เนี่ยไปทีมไปทีมไป
ไอ้น้องทีมงานถูกเคยใส่หม้องเนาะ ไอ้น้อยก็ได้ทากันได้ไหม แห้วแห้วที่แห้ว
ยันไปแห้งเด้อ
เทสบาทนี่ เปล่าเด้อเปล่าเด้อ
หนึ่งสองสามไป
เอาไว้เอาไว้พักผ่อน เมื่อยเมื่อยเมื่อยเดี๋ยวค่อยมาหัน โคกลางเจ็บแอวเจ็บแอวแล้ว ยางรถปีดมึงนึง
พอแล้วไอ้เห็นช่างน้อยตูขึ้นเท่านี้เมื่อกี้นี่ใจ
เห็นว่านั่งหน่อยว่าขังแล้วมีเด็กหน่อยเนาะ ยางรถเปิด เห็นเนาะ โอ้เยี่ยมเนาะ พักผ่อนก่อนเนาะวันนี้จะไปตัดต่อไปนางอีกวันนึงเนาะ เขาเห็นเล็กหน่อยเนาะเล็กหน่อยมาดีสร้างอยู่นี่ฮะเฮา คนนะเฮามาดีสร้างอยู่นี่มันเลิกวะอยากก้มตาอยากนำเลิกวะ เล็กหน่อยเนาะอย่าอย่าน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดิ่งอยู่บอลสีเลิกๆเนี่ยเนาะโอ้ ไปกิ้วกินเว้ย เฮ้ยทีเจม เอาดีๆนะเจมอย่าให้มันพลาดนะเจม โอ้ยกูหยานอยู่หรอก กูหยานหัวอยู่หรอก เนาะทีมงานใส่หมองเขา เอา
สอนสอนก็ลอยน้ำ
เขาที่อนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเขาจังสิ ถ่ายภาพบรรยากาศอีกแนิดหนึ่งให้มึงก็ซักกันสั่นบ่ฟ้าวปิดไง ตอนทีมงานเขาเกียมหนีจากกันเนี่ยสิไปไทยหลีน้ำกันมื้อนี้ม่วนๆ ขออนุญาตปิดคลิปเนาะเขาก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ขอบใจที่ติดตามของเรามาเนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า